ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
อ้ายฮักไผบ่ได้อีหลี หัวใจอ้ายนี้สิมีแต่เจ้า ถึงน้องสิ
คุณลองทายว่าคุณตั๊กแตน
อืม
ชลดา สเปคผู้ชายเป็นแบบไหนเรามีพระเอกหนุ่ม3ท่านด้วยกัน
ตรึงนิววงศกร
สไตล์ หน้าตาประมาณพี่นิวผิวแบบนี้ หน้าตาประมาณพี่เวียผิวแบบนี้หน้าแบบนี้
พี่เวีย มีพี่อ๋อม
กับ พี่อ๋อมหน้าแบบนี้ผิวแบบนี้ประมาณนี้นะไม่เอาตัวจริงนะไม่เอาว่ารู้จักฉันคนนั้นคนนี้ไม่เอานะ
อืม ถ้า
พอผมนับ3คุณชี้เลยนะชี้พร้อมกันนะตั๊กแตนเลือกได้ยัง1 2 3
โอ้ผิดเลยอ่ะ
บอกถ้า
ไม่รู้อ่ะ
มีหนวดไม่ใช่
เออ
ใบหนวดเลยคุณชอบแบบไหน
คือหนูชอบผู้ชายที่ดูเป็นผู้ชายมากๆเข้มๆคือถ้าสเปคจริงๆคือชอบ
เข้ม
คนผิวเข้มด้วยซ้ำ
ชอบคนผิวคล้ำผิวเข้มอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
คุณรู้ไหมว่ามันมีคำพูดหนึ่ง ที่ผมกับพี่ลิงเนี่ย พิสูจน์แล้วว่าจริง
ใช่ครับ
ค่ะ
เมียผมเนี่ยไม่ชอบตี บอกเลยเด็กๆพี่อุ๋ยเคยพูดอย่าขอให้อย่าได้แฟนตีเลย
เป็นไง
ได้ผัวเลยล่ะไม่ใช่ได้แฟน
เมียผมก็บอกว่า
ครับขอให้ได้แฟนเป็นพระเอก
ขอ ตีตีหล่อๆพระเอกพระเอกเป็นไง ขำกระจาย
เออ
ดำปิด
เข้าใจชีวิตหรือยังน้อง
เข้าใจค่ะเข้าใจ
เข้าใจแล้วนะไม่ได้สเปคตี นั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้น ตอนนั้นคุณทายใคร
ไม่
ทายเป็นพี่เวีย
คือจริงๆผมจริงๆ
ทายเป็น ได้ไหมสเปคเขาเป็นแบบพี่เวีย
อ่า อ่า
แล้วแต่คุณไปชี้อ๋อม
พี่อ๋อม
คือผมอ่ะผมจะชอบไว้หนวด ผมว่าแล้วคือเขาก็ไม่
ไม่ชอบ
ให้ผมไว้หนวดเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่าไอ้หนวดไม่น่าจะใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาทำไมแม่ไว้หนวด ไม่เข้า
คือบางครั้งแบบว่าต้องโกนตลอดมันทุกวันอะไรเงี้ย
มี ความรู้สึกไม่เหมาะกับเขาอะ
อ๋อมันไม่ได้เกี่ยวกับภาพลักษณ์ของไอดอลของที่เขาชอบแต่เขา
แค่ไม่เข้า
อืม
พอเป็นแฟนเขาอะพอมีหนวดแล้วมันดู
ไว้หนวดแล้วมัน ไว้หนวด จักรจี
สเปคกับชีวิตจริงมันไม่เหมือนกัน
รู้สเปคเขาไหมเอาแล้วเว้ยโอ้ยสวยหมดเลยอ่ะอ้าวนี่น้องปูปยา
ครับ
นะ น้องมีนพิชยา
ครับผม
นะครับปุ๊กลุกฝนทิพย์
อ่า
สวยทุกคนสวยทุกคนแต่คุณคิดว่าสไตล์ของคุณเพชรของเราเนี่ยจะเป็นยังไง
หนึ่ง
เออ
สองสาม
ตั้ม โอ้โ
เฮ้ย
เนี่ยชี้ก่อนเลยนะผมชี้ก่อนเลยนะ
ห
เฮ้ย
โอ้ยนี่มันแบบว่ารู้ใจเลยนะ
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
พูดเดี๋ยวฝ่ายชายอย่าเพิ่งตอบ
อย่าเพิ่งนะบันไลแล้วเราเขา
อืม เป็นไรแล้ว
รู้เราหมดเลย
ทำไมถึงรู้ว่า
เราไม่รู้เขาแต่เขารู้เราตอนเนี้ย
เป็นปูปยา
นี่ดิ
เพราะว่า
ยังไง
พี่เพชรเขาชอบผู้หญิงที่มีทรงดีอ่ะ
อ๋อหุ่นแบบมีเชฟไม่ใช่แบบตึง
เขาจะไม่ค่อยชอบผู้หญิงผอม เขาชอบผู้หญิงมีทรงแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
มีโค้งมีเว้า
ใช่อย่างปูปยาเขาก็จะแบบว่าทรงแบบเขาจะดีมาก
โหแล้วตอนนี้ออกกำลังกายนะมาราธอนด้วยโอ้โห
หุ่นนักกีฬาเลย
หุ่นนักกีฬาเลยอ่ะ
อะไรเงี้ยค่ะ อย่าง
เออ
ช่วงไหนหนูผอมๆเขาก็จะบอกว่า
ผอมไปไม่ดี
ไม่โออะ
เหรอ
อบอวบน่ารักกว่า
กินมันหมูเข้าไปกินมันหมูเข้าไป
เขาชอบมีเชฟไม่ใช่ชอบแบบ ตับมาเลย
เออมีเชฟอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องไหมฮะคุณฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะอะไรคุณชอบแบบแข็งแรงมีนู่น
นี่
ผมชอบแบบคือไม่ค่อยชอบผอมๆเท่าไหร่
ให้มีสวดทรง
ใช่ครับให้มีส่วนทรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ดูอบอุ่นดี
อันนี้ใส่ไปแล้วไม่
แมว อยู่ไหน
วันนี้ใส่สีเทาดีกว่าเพราะว่ากางเกงเราสีเทา
สีเทา
นี่เลือกสีเทามา เอ้า มาแล้ว <laughs> ทีมงานกองถ่ายมาแล้วแป๊บนึงนะคะเลือกรองเท้า
นี่ไง
มา
สีเทาเหมือนกัน
นั่ง และนี่ก็คือกิจกรรมนะคะแทบจะ ทุกเช้าเย็นเลยก็ว่าได้
เวลาที่เรามีเวลาว่างดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าว่างเว้นจากการทำงาน
อือฮะ อือฮึ
อาจจะเป็นวันพักผ่อนอะไรเงี้ยฮะเราก็จะ
ใช่
ไปเดินออกกำลังกายนะครับก็แถวๆในหมู่บ้านนี่แหละแล้วก็อาจจะเป็นสวนหย่อม หลายๆคนเวลาโพสต์รูปอะไรลงไปในแฟนเพจอะไรเงี้ยคนก็จะมักจะไปคอมเมนต์ว่าโหตั้งแต่มีเมียนี่ทำไม ดูดีจังอะไรเงี้ย ครับวันนี้ก็เดี๋ยวพามา เยี่ยมบ้านนะครับส่วนมุมนี้ก็เป็นมุม
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อย
<laughs> คาราโอเกะก็ว่ากันไปนะ
ได้ใช้กันเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ผ่อนคลายทุกวันอยู่แล้วเพราะมีคอนเสิร์ตแทบจะทุกวันนะครับส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมทานข้าว ตามปกติอยู่แล้วก็จะนั่งทานกัน2คนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
น้องๆที่บ้านก็ไม่ค่อยมีใครมานั่งทานด้วยนะครับก็จะนั่งทานกันอยู่ 2คนเขารังเกียจไม่ใช่รังเกียจนะฮะ
เขารังเกียจพี่ใช่ป่ะ
ส่วนป้ายที่เห็นนี่ก็เป็นพี่ชายคุณหม่ำสังเกตหน้าตาจะคล้ายๆกันหน่อยนะฮะเป็นบ้ากรามเหมือนกัน ใหญ่มาก อันนี้จะเป็นคุณชลดาเป็นคนมาจัดทั้งหมดเลยดอกไม้นะครับนะฮะ
ขึ้นมานี่อย่าตกใจรูปเกาหลีนะคะหนุ่มหล่อเกาหลียืน
ตอนที่ตกหลุมรักผมครั้งแรกก็เห็นรูปนี้ในโปรไฟล์ Facebook ของผมนะฮะ
อ๋อก็คือหนูเห็นรูปนี้ในเฟซ
ตอนจีบใหม่ๆคือเอารูปนี้ลงเฟซอย่างเดียวนะครับพอตอนได้กันแล้วผมจะส่วนมากจะลงรูปนี้นะฮะ ลงรูปดี ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟ เช้าๆเนี่ยผมจะเป็นคนรับหน้าที่ที่จะตื่นมาชงกาแฟให้กับน้องแตน
แล้วคุณนายก็มานั่งรอกินอย่างนี้
ส่วนมุมนี้เพลงทุกเพลงนะครับของผมจะแต่งที่มุมนี้ ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นมุมที่แต่งเพลงทั้งหมดแล้วก็นี่จะเป็นห้อง
อืม
เชือดอ๋อไม่ใช่
ห้องนอน
ห้องนอน
ห้องเชื่ออะไรนะ โอ้
นะครับบ้านหลังนี้โดยส่วนใหญ่จะไม่ได้ถูกรีโนเวทโดยเรา คือเป็นบ้านตัวอย่างที่ผมเผอิญเข้ามาดูแล้วก็ชอบหิ้วกระเป๋าใบเดียวแล้วเข้าไปอยู่เลยอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ค่อยมีเวลาที่มานั่งคิดนั่นคิดนี่ในเรื่องของการตกแต่งอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
ตัวนั้นก็เป็น ลูกชายของคุณตั๊กแตนนะครับนี่อยู่กับ
ค่ะ อ๋อ นี่เป็นใบ ทะเบียนสมรสค่ะ
เพราะตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะจดในวันเกิดของคุณตั๊กแตน
แต่ไม่ทัน
แต่ไม่ทันใช่ไหม
เพราะว่าช่วงนั้นยุ่งมาก
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่โจทย์ขานกันทั่วบาง นะวันนั้นเป็นต้นมาเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับผม ก็ถือว่า มันเป็นความสุขนะฮะถ้ามองกระดาษแผ่นนี้ทีไรก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า อย่านะอย่าทะเลาะกันนะอย่านะอย่างนี้
มาห่วงใย ทุกวันมาใกล้กันแล้วรู้สึกดีในนาทีนี้ คนที่ได้ใจของฉันคือเธอ อ่ะ น้อง กันเปื้อน นิดหนึ่ง หนูปลูกให้
วันนี้นำเสนอเมนู <coughs> อันนี้เขาเรียกว่า แกงเผ็ดหรือว่าแกงอะไรไม่รู้อะ แกงอะไรนะ
กระดูกหมูอ่อนผัดพริกแกงสตอแกงใต้อะไรนั่นน่ะใช่ไหม
นั่นนะ ครับอะไรก็กินกินไปนะครับ อันนี้เราใส่กะปิเข้าไปก่อนนะครับวันนี้ก็จะมีข่านะครับ วันนี้เป็นสูตรม่วงๆของผมนะฮะกะปิเข้าไปนะครับ
คือพี่เพชรเป็นคนชอบทำกับข้าวมากนะคะไปงานมาอย่างพี่เพชรไปงานไกลๆไปงานที่อีสานอะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานเนี่ยล่าสุดพี่เพชรไปงานที่สุรินทร์ขึ้นหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูกินข้าวก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โทรมาบอกว่าอย่าเพิ่งกินข้าวนะเดี๋ยวพี่จะขับรถจากสุรินทร์เนี่ย มาทำกับข้าวให้หนูกินอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า หิวท้องรอไปก่อนแป๊บนึงกินอะไรรองท้องก่อนอะไรเงี้ยบอกโอ้ตั้งไกลแล้วกว่าพี่จะขับมาถึงอะไรอย่างเงี้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วก็ควบมาแป๊บเดียวจริงๆคือแตนอยู่นนทบุรีเขาอยู่ที่สุรินทร์เขาขับรถมาถึงแบบไล่เลี่ยกับแตนอะไรเงี้ยแล้วก็มาทำกับข้าวกิน จนดึกเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง สุดยอดมากเลย
เหรอ รู้ก็ดีแล้ว พึงสังวรเอาไว้
เมนูนี้จะถูกทำ บ่อยมาก อาทิตย์หนึ่งจะ
จริงๆประมาณ3เทื่อครับ
ประมาณ3-4 รอบต่อหนึ่งอาทิตย์นะคะเป็นเมนูโปรดของแตนพี่เพชรก็เลยต้องทำ
ทำ เมนูเนี้ย ทำบ่อยกว่าทำลูกอีกทำเมนู
บ้าเหรอ พี่เดี๋ยวขอน้ำปั่นด้วยนะ แตงโมปั่น
น้ำปั่น น้ำอะไรน้ำประปาหรือน้ำเปล่า
ไม่ได้น้ำแตงโมปั่น
เป็นน้ำแตงโมผสมงาด้วยนะฮะ
ไม่ใช่
งาดำด้วย
เม็ดมันเยอะไปหน่อย
อ๋อมันเยอะไปหน่อย และแล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมเมนูของเราวันนี้นะฮะนี่ก็คือผัดเผ็ดเรียกว่าเผ็ดมากเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับเป็นกระดูกหมูอ่อนนะครับ
อร่อยเหมือนเดิมค่ะ <laughs> เหมือนทุกครั้งที่เขาทำ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมทานสตอ
เพราะว่า
ถ้าผมไม่ทานผมก็ไม่มีอะไรทาน
คือทำให้หนูกินก็เลยต้องกินด้วย
ใช่
แล้วตอนนี้ก็คือกลายเป็นคนชอบ กินสตอไปเลย
ใช่ เผ็ด จะกินเสร็จแล้วไปแต่งเพลงพิเศษให้กับรายการที่นี่หมอชิต
ดีค่ะ จัดไป
เผื่อฟิลมันมาไงเนี่ยน้ำตาเริ่มจะไหลพอดี กินเผ็ดแล้ว ขึ้นต้นว่าไงดีวะ ต้องเป็นหวานซึ้งเนี่ยต้องเอาชีวิตของความเป็นจริง นึกถึงวันแรกที่เราได้เจอกัน
ไม่ใช่แหละ
ต้องเป็นน่ารักสดใสสดใส
ต้องเป็นน่ารักน่ารัก
ได้แต่ intro
ทำ นี้ก็น่ารักนะพี่
ได้แต่ intro แต่ว่า
เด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 
ตั้งแต่วันแรกที่ฉันได้เจอเธอทั้งสุขในหัวใจ
เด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 
ได้เจอเธอในหัวใจแต่วันแรกที่ฉันได้เจอเธอทั้งในหัวเธอเหมือนบั้งไฟในใจฉัน
แสงไฟไหมแสงไฟ
คนอีสานไงนึกถึงอะไรไม่ออกก็บั้งไฟก็
สุบังไฟ
จะหาถึงไหนวะเจะลองดูนะตั้งแต่วันแรกที่ฉันได้เจอเธอช่างสุขในหัวใจเธอเหมือนบั้งไฟเมืองยโส ฉันได้เจอเธอที่กลางวงไฮโล
ไม่ใช่
ตอนงานบั้งไฟยโสในปีนั้น
แต่ดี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 จะมาบั้งฟงบั้งไฟไฮโลอะไรล่ะ
ความสุขประสูติขึ้นเสมอเพราะเจอฉัน
เกิด ประสูติ เกิด
ครับก็ เดี๋ยวเราจะพยายามกลั่นกรองเพลงให้ดีที่สุดนะครับแล้วยังไงส่วนเพลงเต็มนั้นนะฮะ ผมว่า ไปชมในรายการดีกว่า
รักของเราเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อหมอจะจบแล้วหมอต้องใส่แว่น
หมอต้องใส่แว่น
เพราะหมอมองเนื้อไม่เห็น
มองนะ